ครับมาพบกับผมนะครับทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาติดตามข้าวนะครับ หลังจากเราตัด ตอไปนะครับ ผมตัดอยู่2แปลงนะครับ เป็นแปลงเล็กนะแปลงนี้แล้วก็แปลงข้างหน้านะครับ ที่ว่าหญ้าเยอะๆนะครับ นี่ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปนะครับ ข้าวเขาก็ ท้องนะครับ เพราะเขา เลยอายุนะครับ มันจะได้5 เดือนแล้วนะข้าวนี้ เพราะผมหว่านตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะได้ เก็บเกี่ยวก็น่าจะ5 เดือนกว่านะครับ นี่ครับที่ออกก่อนรวงจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ สังเกตดูนะ ที่ออกก่อนนะครับ ข้าวที่ออกก่อนนะมันจะลีบ ส่วนข้าวที่ ออกที่หลังเนี่ยเขาจะเต่งดูนะครับ เหมือนมันออกแล้วมันไม่ได้สารอาหารหรือยังไงนะ ก็ ฝากแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับไอ้อย่างข้าวที่ลีบนะ นี่ครับ ก็ดูแถวนี้ก็ข้าวก็ดูบางตานะครับ แต่ก็ถ้าเราไม่ตัดหญ้าออกรุ่นนั้นนะครับ ป่านนี้ก็คือมองไม่เห็นข้าวแล้วนะครับหญ้ามันก็จะพาข้าวล้มไปหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ว่าเราตัด แล้วมันก็จะแตกมาตอนหลังมันก็จะน้อยนะครับ อย่างนี้พอได้เลยนะครับ อย่างนี้สวยเลย เดี๋ยว เรามาถึงแปลงที่ว่า นะครับ ที่เราตัดตอกันแล้วนะ ที่เราตัดตอแบบหญ้าเยอะๆเลยเหี้ยนๆเลยอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมใส่ยูเรียไปรอบเดียวนะ แปลงนี้4 ไร่นะครับ ผมใส่ไป ลูกครึ่งนะครับ ไม่กล้าใส่เยอะนะครับ อันนี้เป็นแม่รวงนะครับ อันนี้แม่รวงผมไม่ได้ตัดตอนะ นี่ครับ ออกมาลีบเลยนะครับ ออกมาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะสำหรับแม่รวงนะครับ นี่ครับ ออกมาลีบนะครับ ลีบแทบทุกเมล็ดเลยนะครับ แต่เดินดู บริเวณกลางๆดูนะครับ ว่าข้าวมันมีมากมีน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ โอ้ข้าวมันก็ขึ้นมาเยอะนะครับ จากไม่มีข้าวเลยนะ เราจากมองตอนก่อนที่เราตัดกัน ที่ผมตัดไปมันไม่มีข้าวเลยนะ อันนี้คือเขียวๆนี่คือข้าวทางนั้นเลยนะครับ แต่มันน่าจะอ่อนปุ๋ยนะ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำนะครับ เดินไปบริเวณนั้นดูนะ เพราะบริเวณนี้ เดินเจาะจงเฉพาะตรงที่ว่าหญ้าเยอะๆนะครับ ก็คือแปลงนี้เป็นแปลงที่ตัดตอเลยนะครับ ที่มีสะอึกเยอะๆนะครับ ไม่ใช่แปลงที่ตัดใบข้าวนะ คนละแปลงกันนะครับ แปลงตัดใบข้าวนั้นผม ใส่ปุ๋ยไปเยอะนะครับ แปลงนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็10 ไร่นะ แปลงนั้นอะใส่ปุ๋ยไปประมาณ ไร่ละครึ่งลูกนะครับ ประมาณ5ลูกได้นะผมอัดปุ๋ยไปอะ นี่ครับข้าวล้วนๆเลยนะครับ เหมือนข้าวเขาก็อยากจะได้ปุ๋ยนะครับนี่ เหมือนข้าวเขาก็อยากจะได้ปุ๋ยนะครับ สวยเลยครับ โอ้ข้าวล้วนๆเลยนะเนี่ย นี่ครับต้นแข็งเลยนะผมเหยียบสัมผัสดูนะครับ ต้นแข็งมากครับ แล้วเขาบำรุงได้อีกนะครับเนี่ยข้าวยังไม่ท้องนะครับ นี่ครับ ใส่ยูเรียไปพาวๆนะครับผมใส่ไม่เยอะนะครับ ก็กลัวว่ามันจะไม่มีข้าวนะครับแล้วจะเสียปุ๋ยฟรีนะ ผมก็เลยใส่ แย่งๆไปนะครับให้ข้าวเขาพอได้รับ ปุ๋ย โอ้ ข้าวล้วนๆเลยนะครับนี่มาจากไหนนี่ โอ้ยไม่น่าเชื่อนะครับ วิธีนี้ ถ้าเกิด อัดปุ๋ยนี่น่าจะได้ผลเลยนะครับผมไม่ได้เข้ามาดู ร่วมๆ2 อาทิตย์เลยนะครับนี่แปลงนี้นี่ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับ โอ้ข้าวหนาเลยนะครับ ถ้าใคร อยากชมก่อนตัดนะครับก็เข้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ EP ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันก็ ลองเข้าไปดูนะครับที่ว่ามันเป็นสะอึกเยอะๆนะครับนี่ครับ บริเวณนะ ครับมองทำเลไว้นะครับ ที่ว่าสะอึกเยอะๆนะครับแล้วผมตัดตอนะครับ โอ้ยข้าวล้วนๆเลยครับนี่ ก็คือข้าวเขากำลัง นะครับกำลังจะท้องนะ มันก็จะไม่ได้ท้องทุกต้นนะครับเพราะเราตัดตอไปนะครับนี่ผมให้ดูใกล้ๆนะ ตอเขาแข็งมากเลยนะครับโอ้ยข้าวสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็ถือว่ามันตอนตัดอ่ะก็คือผมก็ คิดว่ามันน่าจะไม่ได้เลยนะก็ทำเล่นๆนะครับถ้าเป็นคนอื่นก็น่าจะทิ้งแล้วนะ นี่ครับข้าวล้วนๆครับ อ๋อมันมาจากไหนครับข้าว งงเลยครับ สวยเลยครับนี่ แล้วต้นดีด้วยนะครับเนี่ยขึ้นมาต้นดีด้วยครับนี่ สวยเลยครับ หญ้าก็ยังคุมเยอะอยู่นะครับนี่บริเวณนี้นะ นี่ครับ ทางนี้ก็หญ้าเยอะเนาะหญ้าเยอะพอสมควรนะครับนี่ ก็นะครับ เดี๋ยวก็ ต้องเอาปุ๋ยมาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะ ใส่ น่าจะเป็น30-00นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่30-00เลย ชุดนี้นะครับ ข้าวทั้งนั้นเลยครับ ก็ถ้าใคร หว่านแห้งนะครับ แล้วก็ ประสบปัญหานะ หญ้าเยอะนะครับ ลองใช้วิธีผมดูนะครับ ผมว่ามันได้ผลนะ นี่ครับมันได้ผลนะครับ ไอ้ที่ออกมันก็ออกนะครับ แต่ไอ้ที่มันไม่ออกมันก็ยังไม่ท้องนะครับนี่ข้าวมันเหมือนมันกำลังจะลบเหลี่ยมนะ ถ้าเราบำรุงมันก็ยังโตได้อีกนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เกษตรกรท่านใดที่ เจอปัญหาอย่างผมนะ เพราะแปลงนี้คือแปลงนี้คือหญ้ามันเยอะจริงๆนะครับ ถ้าใครไปย้อนดูนะมันแทบไม่เห็นข้าวเลยนะ แต่ตอนผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ตอนะครับ มันจะเห็นตอข้าวอยู่คือบางๆนะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะ แตกกอเนาะ ไม่คิดว่ามันจะแตก ยอดได้หนาพอสมควรเลยนะครับนี่ สวยเลยนะครับ วิธีนี้ก็ แนะนำเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไป ทำใหม่นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา ไถใหม่ ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ ก็ถ้าแปลงนี้ผม ทำได้นะ แปลงคนอื่นผมก็คิดว่าน่าจะทำได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็ลองย้อนไปดูนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆของผมนะ ที่ผมได้ ทำการถ่ายไว้ตอนก่อนตัดนะครับ ที่ว่ามันสะอึกเยอะๆเลยนะครับ แปลงนี้นะ ดูลักษณะนะครับ แปลงผมไว้นะ ที่ผมถ่ายทำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะประมาณนี้นะ ใครเห็นก็คิดว่าไม่ได้นะ โอ้แต่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดินมาจะสุดแปลงแล้วนะ คือหน้าที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้คือ หน้าที่หญ้าเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับ ข้าว ก็คือแล้วมันแตกกอด้วยนะครับ นี่ผมรอยผมตัดตอไปนะ แต่ข้าวเขาแตกกอใหญ่เลยอะเนี่ยครับ แตกกอใหญ่นะครับ แล้วต้นแข็งด้วย ยังไงก็ไม่ล้มนะครับ ถ้าแข็งขนาดนี้นะต้น ก็นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ อาจจะเป็น พรุ่งนี้นะ หรือมะรืนนะครับ ผมจะไปถ่าย แปลงตัดใบนะครับ เพราะแปลงตัดใบข้าวมันจะเยอะกว่าแปลงนี้นะครับ ข้าวมันจะเยอะกว่าแปลงนี้ ส่วนแปลงนี้ก็คือมันไม่มีข้าวนะ ตอนผมตัดตอนะครับ ผมตัดไปให้แพะนะ ผมตัด ทั้งข้าวทั้งหญ้านะครับสะอึกนะครับ ผมตัดไปให้แพะ แล้วผมก็เอา รถนะครับมาพ่น ยาฆ่าหญ้านะครับ หรือยาเส้งนะครับ เพื่อจะมาฆ่าสะอึกนะครับ แล้วผลที่เห็นนะครับก็คือ ข้าวมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากรับชมไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ